มาดูวิธีเติมลมไส้ไก่จักรยานนะครับ เป็นจุ๊บลมแบบไส้ไก่ก็ เปิดฝาปิดแล้วก็ดึงแกนไส้ไก่ออกมานะครับ มันจะมี ไส้ไก่เก่าๆติดอยู่ มันจะแห้ง มันจะแข็งติดอยู่นะครับ ให้เราทำการ แกะออกเคลียร์ออกให้สะอาดให้หมดนะครับ ถ้ารูตรงกลางมันตันเราก็ หาลวดหากิ๊บแหย่รูมันด้วยนะครับ <coughs> แล้วก็ ไปซื้อไส้ไก่ตามร้านจักรยานมานะครับ ก็ไปถามอาแปะ แปะซื้อไส้ไก่จักรยานหน่อยนะครับ มันก็จะเป็นเส้นสีเหลืองๆ ซื้อสัก10 บาท 20 บาทก็พอนะครับ ไม่ต้องซื้อเยอะ นะครับ นี่เราก็เคลียร์ให้มันเรียบร้อยนะครับ ขัดให้สะอาดเลย เมื่อเราซื้อไส้ไก่มานะครับเนี่ยตัดวัด ให้มันเลย ตรงปลายมันนิดนึงนะครับ แล้วก็สวมเข้าไปนะครับ มันจะแน่นๆหน่อยนะครับ ให้ใช้ปลายเล็บ จิกแล้วก็ดันขึ้นไปนะครับ เนี่ยตรงข้อมันเนี่ย มันจะดันเข้ายากนิดนึงนะครับ ต้องใช้ปลายเล็บจิก แล้วก็ใส่ลักษณะนี้นะครับ ให้มัน หุ้มให้มิด แล้วก็ใส่กลับไปเข้าล็อกเหมือนเดิม มันจะมีบ่าที่แขนนะครับ ใส่เข้าไปลงล็อกแล้วก็ปิดฝา จากนั้นใช้จุ๊บแปรงนะครับ เป็นตัวจุ๊บแปรงจุ๊บเล็กจุ๊บเลดเนี่ยใช้ตัวเดียวกันหมุนเข้าไปเลย ทีนี้เราก็จะสามารถใช้สูบที่สูบลมมอเตอร์ไซค์ สูบทั่วๆไปเนี่ยสูบได้แล้วนะครับ หรือเข็นไปเติมที่ปั๊มก็ได้นะครับ ขอให้มีที่แปรง ตัวนี้อัดลมอยู่ที่ประมาณ 80 ปอนด์นะครับ สบายๆ แล้วก็ไปเทสปั่นนะครับ ไม่รั่วไม่ซึม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการ สูบลมแบบไส้ไก่นะครับ อันนี้เอาภาคปฏิบัติมาให้ดูเลย คลิปนี้ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ